เฮ้ย มีคนจะหลอย 50 นัด โดนอยู่ 2 เม็ด เอา เออ เอาเข้าไป เออ โอ้ย กูเก่ง เออ ตายไปดิ เอาแล้วก็กล่าวสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่เกม PUBG MOBILE นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge เล่นมุมมองบุคคลที่ 1 ใน map มุมมองบุคคลที่ 3 เล่นจัดอันดับด้วย <sighs> กูจะพูดอะไรวะ กูลืม เอาแล้วก็ไปเลย let's go ว้าว กี่ตี้วะน่ะ ประมาณ 40 คนได้ ขี้โม้ เดินไม่ออก ฉันขอเงินนะจ๊ะ เอ้า ลืม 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 เกือบลืม
I got supplies.
นี่ไง โอ้โห เออ ลืมบอกไปอีกข้อหนึ่งคือ ฆ่าให้เกินห้าตัว เยี่ยมจริงๆ ออกไม่ได้ โอ๊ย
I got supplies.
ก็คือไม่แบ่งเลยว่างั้น อันนี้เหรอ ไม่ได้เล่นนาน คุมปืนก็ไม่ค่อยจะอยู่อะ เอ้า แอร์ดรอป ฟ้าประทาน มันบอท มันยิงบอทปะวะเพื่อน เอ้า เฮ้ย มีคนจะหลอย โอ้โห 50 นัด <laughs> โดนอยู่ 2 เม็ด เอา เออ เอาเข้าไป เออ โอ้ย ลูกเก่ง เออ ตายไปดิ มันคมเกิน เกินบางที
Awesome.
ขอสุนเสียวหน่อย ขอสุนเสียวหน่อย เฮ้ย ยังไม่ถึงห้าตัวเลยเนี่ย ไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครละตอนเนี้ย
Marked a location.
กูจะรอดไหมเนี่ย สวย อ๋อ ไม่มีสโคปไกลๆเลยเหรอ สไนกูได้ทำงานบ้างเพื่อน มันมีแต่บอทเดี๋ยววะ ก็เหมือนคน เป็นคนไม่ใช่เหรอ ใจ เล่นยากมาก นี่ไง โอ้นี่หว่า โอ้โห โอ้โห ยิงไม่โดนได้ไงมัน มันบั๊กเหรอวะ มุมบั๊กเหรอ แล้วผมจะได้ไหมเนี่ยตัวนั้นน่ะ สวย
Marked a location. Marked a location.
ว้าว
We're the best. We are number one. We're the best. We are number one.
แล้วก็จบไปแล้วนะฮะ challenge เอาเป็นว่าผ่านแล้วกัน เออ ก็ผ่านแหละอ๋อมันเลยห้าตัวไงหกตัวพอดี เอ้ย ไม่พอดีดิ เลยมาครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย